ถูก ไอ้เหี้ยไประเบอร์เอาไประเบอร์หัวงงอีกวันนี้เธอไปถ่ายรายการอะไรมา
เรื่องการ ฉันไปเรียนร้องเพลงมา
แต่
ทำไมมันหนักขวาวะ
สวดสวด
อ่ะวันนี้เรามาเรียนร้องเพลงกันดีกว่าเออ
เราเรียนร้องเพลงเพราะว่าไหนๆก็
ทุกคนเฮ้ย
ใช่
อุ้ยมีนักตบสามเลยอ่ะ
อุ้ยมีสองปรมาจารย์นะ สามปรมาจารย์หนูอยากออดิชั่น
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะโอเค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 
แป๊บนึงนะ มีแค่สองปรมาจารย์เหรอหรือสามสามนี่ว่าสี่เพราะว่ามีเหมือนมีคุณครูอีกคนคุณครูอีกคน
สาม
โคตรเซนเซ
อ่ะ เอางี้นักเรียนเดี๋ยวบอกเพราะว่าอันนี้คือเป็นเด็กเข้ามา test ใหม่คุณนิวสอนน้องร้องเพลงหน่อยต้องมีอะไรมั่ง
คืออันดับแรกต้องสอนไล่คีย์ก่อนเลยเพราะว่าเรื่องการร้องเพลงเนี่ยคีย์คือเป็นสิ่งสำคัญเพราะถ้าเริ่มต้นผิดผิดยันจบ
โอเค โอเค
ไล่คีย์คือวอร์มเสียง
โอเค
ฮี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 แม่มึงตุยแม่มึงตุย
พวกเราเรียนแบบระดับครูโรจน์กันมาก็ไม่เคยเจออย่างนี้นะ
อันนี้ใช้เคสโทน
อันนี้เป็นครูใหม่
ลองดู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 จอลายดูจอ
แบบใหม่เลย
จอลายจะ
ลายดูหลายๆอ่ะมา
ใช่ใช่ขอดู
อีกขออีกมาขออีกสักทีขออีกสักที
เอาไม่ขอ หนูตื่นเต้นจริงๆค่ะแบบ
วัน นี้มึงต้องได้วันนี้มึงต้องได้
ไป
แมมตุย
ข้าม
อ่ะเราครูคนนี้
อ่ะครูให้
มี
อ่ะแนะแนว
ครู
คำอื่นมีอะไรไหมอีก
หน่อยอ่ะ
แนะแนวก่อนแนะแนว
อันหนึ่ง อ่ะลองดู
อันนี้ไล่ลงนะ
เหมือน
อันนี้ไล่ลงเหรอ
เอาจริงเหมือนม้าจริงเลยเหมือนม้าจริงเลย อ่ะเข้า topic ได้แล้วเริ่มมาเรียนร้องเพลงอะไรอยู่นี้
โอเคโต้วาเทยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเพิ่งจะแบบ
ซึ่งวันนี้นะคะมาใน topic นักกีฬาหรือว่านักดนตรีถ้าเกิดสมมุติว่าเราเลือกได้เราอยากจะเป็นแฟนกับใคร
โอ้ย
อ๋อเป็นแฟนกับใคร
ใครอยากมีแฟนเป็นนักดนตรีก้าวขึ้นมาค่ะ อุ้ยทำไมอ่ะทำไมสองคนนี้อยากเป็นมีแฟน
ก็เราอยู่ในแวดวงทำงานเกี่ยวกับเพลงหรือว่าเป็นคน
ใช่ เพล
ที่ทำงาน
ง
เดี๋ยว
<laughs> เมื่อกี้ยังไงนะ
เขาบอกให้เป็นนักกีฬาดีกว่า
เพื่อนร่วมทีมอย่างนี้เทปนี้กูชนะแน่ขอเป็นนักดนตรีด้วยได้ไหมคะ
อ่ะอยากรู้ก่อนเลยนักกีฬาอย่างเงี้ยมึงคิดว่าดูจากถ้าเป็นผัวนักกีฬานะผัวจะเล่นกีฬาอะไร
กระโดดสูงปะ หรือใจเนี่ย
อันนี้คำถอ
คำตอบ คำตอบ
อ่ะอย่างคนที่สองอ่ะอย่างคนที่สองอ่ะกีฬา
พุ่งแหลนพุ่งแหลนของกู
กีฬาอะไรกีฬาอะไร
พุ่งแหละเครื่องจักร
กีฬา
เพียงจับ เพียงจับ
โดนลูกเหล็กโดนลูกเหล็ก
อ่ะอยาก อีตั้มอ่ะ
นักกีฬา B-boy ปะ
เอ้ย
เดี๋ยวนี้เขาถูกบรรจุนะคะ B-boy
อะไรเต้นยังไงเต้นยังไงตึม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 
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ฟังนะหน้าเวทีลำไยก็ท่านี้
บอกงาน
อ่ะฝั่งนี้ดูแล้วพวกมันน่าจะได้นักดนตรีที่เล่นอะไรอีเนลอย่างอีโม
กับ
ตก
อ่ะอย่างอีเป้ยอ่ะ
เชลโลปะ
ตะโพนตะโพน
อีดอมาอีดอมา
ฮาร์ป
เปิงมางค่ะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ปัก อ่ะอีฝนนะอีฝนนะปีมอนปะปีมอนปะ
ไม่มีดนตรีสากลเลยเหรอ
ไม่มีเลยเหรอไม่ไปสากล
สากลนะอาจจะสากลสากลสากลอันนึงที่นึกกูนึกได้คือที่มึงนิ้งน่องนิ้งน่อง
สากล
ยังไงอ่ะ
วันนี้สนุกสนานแน่นอนนะคะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีข้อดีของการมีแฟนเป็นนักกีฬาแล้วก็มีแฟนเป็นนักดนตรีดีกว่าใครมันจะเลิศกว่ากันไปค่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
โอเคก่อนที่เราจะไปโต้กันนะคะอยากฟังประสบการณ์ฝั่งนี้ก่อนทำไมเราถึงอยากได้นักดนตรีมากกว่านักกีฬา
เป้ยรู้สึกว่านักดนตรีมีเสน่ห์มากกว่าท่วงท่าการมองการพูด
ช่วงท่าและบาดี้
บาดี ก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้าจะอินกับใครสักคนหนึ่งอยากอินกับนักดนตรีมันเป็นเรื่องที่เราทุกคนคิดว่าเข้าใจง่ายอ่ะ
เข้าใจง่าย
แบบถ้าสมมติเราโทรคุยกันแบบเฮ้ยเธอร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิเขาสามารถลองได้เนอะว่ามันโรแมนติก
เสียงเพลงอะเนาะ ถูกป่ะ ถ้าเราร้องกลับคืนเขาบ้างได้ไหม
เธอเราเลิกกันเถอะเธอเราเลิกกันเถอะ
ไม่เราอยากรู้ท่วงท่าสมมติว่านักดนตรีสมมตินักร้องเวลาตอนร้องเพลงเขาเท่ไง
เขาจะเท่เขาจะเท่เขาจะ
ร้องเพลง
เท่เลยเขาก็จะเป็นแบบว่ายักคิ้วแบบ
อันนี้นักร้องสมมติตีกลองเท่ไง
นักร้อง
ตุ้งตุ้งตุ้งสะบัดผมสะบัดผมฟุบฟุบฟุบ
กีตาร์
กีตาร์แววแวว
เนี่ยติดแต่ตรงนี้แหละติดแต่ตรงนี้
มือคีย์บอร์ดมือคีย์บอร์ด
ปึ๊บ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  อยู่นี่
ออร์แกนออร์แกน
รูดรูดรูด
รูดหน่อยรูดรูดปึ๊บปึ๊บปาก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 
ปากเลือดออกแล้วไม่สั่งรูด
และคนที่เป็นแบบว่าชอบเสียงเพลงหรือผูกพันกับดนตรีมันดูแบบว่าจิตใจแบบดูถูกปลอบประโลมด้วยเสียงเพลงเสียงเพลงมันดูเป็นสิ่งที่แบบว่ายกระดับจิตใจได้อะไร
นักดนตรีมันน่าจะแบบโรแมนติกกว่า
โรแมนติกโรแมนติกโรแมนติก
กว่าอะไรใดๆอ่ะฝั่งนี้มากนักกีฬาทำไมเราเอานักกีฬา
เอานักกีฬาจะท่วงท่าดีได้ไงนักร้องก็ได้แค่อยู่แค่นี้แต่นักกีฬาละองศานักยิมนาสติกเธอคิดว่ากี่ท่า
สมมตินักฟุตบอลเท่
นักฟุตบอลเท่ไปนักฟุตบอล
เอาคนที่มันแต่งตัวเหมือนนักฟุตบอลดีกว่าไหมอาหนุ่มลุกอาหนุ่มลุก
อย่างเดียวที่เหมือนนักฟุตบอลเลยนะ
คนนักแข่ง
นักแข่ง
เอาเตรียมมา
กองหน้านี่กองหน้าเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปรวม
ก็แต่ก็ยงตอนยง
นี่ระดับนี้ระดับนี้
เสิร์ฟ
นักแบดมินตันนักแบดมินตัน
จับไม้แบดไว้ข้างหลังไงแบบเดี๋ยวจะเธออย่างเงี้ย
เท่มันเท่มันเท่มันเท่ มันมีเสน่ห์
อุ้ยอยากลองนักกีฬาสนุกสักที
แข่งสนุก
นักกีฬาสนุกสักที
สนุก
เปิ้ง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 
ขี่ม้าขี่ม้าขี่ม้า
เปิ้งเปิ้ง อุ้ยวันนี้เหนื่อยด้วยอ่ะวันนี้เหนื่อยด้วยอ่ะแข็งแรงอ่ะ
เราเริ่มราวแรกกันเลยไหม ไปแล้วพร้อมค่ะ
จากฝั่งของดิฉันนะคะ คิดว่าฝั่งนักกีฬาเนี่ยดีกว่าแน่นอน เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยได้เรื่องของสุขภาพ healthy เพราะว่านักกีฬาเนี่ยเขาจะต้องมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอถึงจะเป็นนักกีฬาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเขาก็จะมีวินัยในตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถต่อยอดในด้านสิ่งที่เขาชอบเนี่ยไปสู่อนาคตที่สดใสได้
ข้อดีมีอะไรอีก
คือพี่นิวพูดไปหมดแล้ว ก็คือขอเสริมเรื่องของเรื่องสุขภาพ ของนักร้องเขาจะบังคับแค่ลม ปอดเสียง แต่นักกีฬาเราบังคับลมเหมือนกัน เวลาเรายกเวทเราก็จะมีการฮึบลมเข้าไปนะ ค่อยๆ ปล่อยลมอะไรเงี้ยมันจะมีการขยายปอดเราเหมือนกัน แต่ถ้านักกีฬาเขาได้ออกกำลังกายทุกสัดส่วน แต่นักดนตรีเขาออกแค่ลมหายใจ
แล้วก็เวลาความฟิตความอึดที่เขามาลงกับเรา เวลาเขามีเซ็กกับเราเขาจะเป็นยังไง
ก็คือพูดได้ว่าปวดปวด
ช่วงท่าลีลาเขาและเขาก็จะพาเราเนี่ยรักสุขภาพไปด้วย มันจะมานั่งเป็นนักดนตรีก็อ้วนเท่ใช่ไหมล่ะ
เราเวลาตอนสมัยสาวๆ เราไปกรีดรุ่นพี่
นั่งสแตน
นักกีฬา
เขาเล่นอะไรตอนนั้นเขาเล่นเขาตีอะไรอยู่
คือสมัยก่อนตั้งแต่นี่โรงเรียนเดียวกันเห็นประจำรุ่นพี่ คือกูค่อนข้างป๊อปมากรุ่นพี่ม.6 จีบกูทุกคนที่เป็นนักกีฬาวันที่ต่อยกันเลยนะต่อยรุ่นพี่ต่อยกันนะ
ต่อยมึงหรือ
ต่อยเขาใครแพ้ได้ใครแพ้ได้ ต่อยเกือบตาย
ซึ่งนักกีฬาเนี่ยแฟนเนี่ยก็อาจจะแบบเป็นละแล้วเราเป็นเชียร์ลีดเดอร์ได้ไหม
ไม่กูเป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง
เอาไปว่าละตะละละแต่ตึงแต่ตึงแต่ตึงตะละละแต่ตึง
ต้องมาละต้องมาละ
แต่ตึงแต่ตึงแต่ตึง
แอบมองแฟนแอบมองแฟน
ปึ้งแต่แดแดแดแต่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 
เฮ้ยโอ้
ยเฮ้ยแล้วไงต่อควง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 
แล้วโยนเข้าไปปึ้งปึ้งรับ
แต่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 
ฟังนะ ฟังนะ จีจีเหนื่อยแน่จีจีเหนื่อยแน่
มาของฝั่งนักดนตรีมั่ง
เขาพูดถึงว่าสุขภาพกาย แต่ว่าสุขภาพจิตจริง ๆ มันถูกขับเคลื่อนด้วยเสียงเพลง เสียงดนตรี ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดได้อยู่กับนักดนตรีเขาก็จะแบบว่าสามารถมีสิ่งนี้คอยชโลมจิตใจอยู่ตลอดเวลา
นักดนตรีอ่ะเวลาคุยกันอ่ะเสียงเอยอะไรเอยมันแบบมันเลิศและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติเป็นแฟนกับเรา สามารถใช้ชีวิตประจำวันควบคู่กันไปได้เลยอีดอกนักกีฬาเขาตื่นตี 5ไปซ้อมยังนอนกลนอยู่เลยค่ะใช้ชีวิตช่วงไหนแล้วบอกว่ามีแรงเยอะซ้อมเสร็จกลับมาเขาก็นอนแล้วเขาไม่มีแรงเยหรอกค่ะ
คนละไลฟ์สไตล์กัน
ถ้าเกิดสมมติว่าแบบว่างานวันเกิดเพ เพลง
Happy
Birthday to you
แต่ว่านักดนตรีร้องได้ป่ะ
นักกีฬา
นักกีฬาร้องไม่ได้
Happy Birthday ใครก็ร้องได้อีสัตว์เขามีลิ้นไก่
ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกว่าไม่ได้เธอไปเขียนเพลงง้อฉันมาสิเขาทำให้ได้ไหม
กลับมาได้หรือเปล่า ปาดาปากลับมานำบ้านนักร้องนำบ้าน
จังหวะแต่ว่าจะบอกว่าแบบถึงเขาบอกว่านักกีฬาแข็งแรงอย่างเดียวไม่จริงนะ นักดนตรีนักร้องเองก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันต้องแข็งแรงเหมือนกัน
นักดนตรีว่ายน้ำยังไงเวลาว่ายน้ำมา
ปึ๊บว่ายท่ากบเลยเพื่อที่ว่าแบบจะได้ช่วง
เพิ่มปอดเยอะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ต่อผีเสื้อ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปจังหวะตาม
ท่ากบท่ากบเลิศท่ากบท่ากบเลิศ
กล้าเถียงไม่ได้อีโดมนี่ก็คือว่าไม่ได้อ้วนนะปอดหมดเลยนะที่เห็น
ใช่เจ้าถูกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อุ้ยอุ้ย
นักดนตรีคือยังไงก็ฮอต
ฮอตกว่ามีชื่อเสียงกว่าพี่ฝนและที่สำคัญจะบอกว่าเวลาเขาทำงานเนี่ยเวลาทำงานเขาน้อยนะ 3-4 ชั่วโมงเสร็จกลับบ้านมีเวลาอยู่กับเราเหลือตั้งเยอะและที่สำคัญอ่ะเป้ยบอกเลยสิ่งเดียวที่เขามีแน่ๆเลยมากกว่านักกีฬาด้วยคืออัธยาศัยดีเพราะว่าเขาต้อง entertain คนดู เหนื่อยเหนื่อย
พร้อมไหม
พร้อมมากค่ะพี่ฝน
ราวสองข้อเสียของฝั่งนักดนตรี
ข้อเสียนักดนตรีนะร้อยทั้งร้อยนะเจ้าชู้ครับ
อุ้ยกำลังจะพูดเลยข้อนี้
ใช่อันนี้อีตั้มเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานเลยนะ
คือนักดนตรีเนี่ยจะอโคจรดื่มแอลกอฮอล์ทำให้เสียสติบางทีมันอาจจะพลั้งพลาดไปเจอกับสิ่งที่ไม่ดีเช่นอาจจะเป็นยาเสพติดได้อาจจะเป็นเรื่องของผู้หญิง
ยาเสพติดนี่คือเราโดนไหมเรามี
ไม่ยุ่งเราเพราะเป็นแฟนนักกีฬาไม่ได้เลยแฟนซ้อมเลยแฟนซ้อมเลย
ใช่
มันกลางคืนมันอาจจะไปโดนสิ่งยั่วยุ
ยั่วยุใช่แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะทะเลาะกันง่ายในเรื่องแล้วเราก็จะพาแบบกังวลใจด้วยเอ๊ะแฟนกลับบ้านดึกดื่นขับรถขับลาคอยเป็นห่วงผู้หญิงอีกอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย
หลักๆเลยนะถ้าคนเป็นคนหัวโบราณเต้นกินลำกินพ่อแม่ไม่โอเค
แล้วเขาเป็นลูกคุณหนูขนาดเนี้ย
ไม่เราหลับเต้นกินลำกิน
บ้านแต่งหลุยเลยตรงเนี้ย
คุณพ่อคุณแม่ไม่ชอบเพราะคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเขาอาชีพไม่มั่นคง
ไม่ชอบเขาหรือไม่ชอบมึงไม่ชอบมึง
เป็นนักดนตรีอย่างหนึ่งเขาไม่มีเวลาให้เราเพราะว่าตอนกลางคืนเราตื่นมาแบบฝันร้ายอะ
หน้าลูกหนูอยู่
ตื่นมาเห็นกระจกหรืออะไร
ฝันร้ายเลยเดี๋ยวเขาตีเลยเป็นกระจก
ไงพี่ตั้มเราทีมเดียวกันนะคือเราตื่นมากลางดึกแล้วฝันร้าย
ปึ๊บปึ๊บ
ฝันร้าย
เมื่อคืนฝันไป
แล้วไม่มีเขาอยู่แล้วเข้าใจป้าแต่เขาอ่ะร้องเพลงเย้วเย้วเย้วกินเหล้าโทรหาเขาเขาก็ไม่รับเพราะว่าเขาร้องเพลงอยู่แล้วมันก็เลยรู้สึกว่านักดนตรีเรารู้สึกเราไม่ชอบ
และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าไปทำงานต่างจังหวัดอีกมีเวลาไหม
ไม่มีเลยก็ต้องไปเลย
ทัวร์ครั้งหนึ่งปีหนึ่งกี่วัน
300 กว่าวันอ่ะ
แล้วเจอแฟนตอนไหนอ่ะ
นี่ถึงบอกไงมันคือปัญหาไง แล้วยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแฟนกันแฟนออกไปเล่นดนตรีตอนกลางคืนแล้วกูล่ะซึ่งทำงานตอนกลางวันกูก็ต้องเปลี่ยนเป็นผู้หญิงกลางคืน
แล้วใคร ไหม
ฉ่ำฉ่ำ มันก็จะเป็นปัญหาของชีวิตครอบครัวอีก
ก็เลยปรับตัวต้องปรับตัว
เราก็ต้องปรับตัวอย่างเงี้ยหรอเพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขามันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงฉันก็เลยมีแฟนเป็นนักกีฬาเพราะว่าหมดเทศกาลแข่งกีฬาปุ๊บก็ไม่ต้องซ้อมเราก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขา
เพราะว่านักกีฬาส่วนใหญ่ก็คือถ้าช่วงซัมบ้าก็จะเล่นแค่ช่วงสงกรานต์ถูกไหม
ถูกแล้วยิ่งกีฬาวัวลานอย่างเงี้ยมันก็เป็นเทศกาล
เล่นวัวลาน
ช่วงเล่นผัวเล่นวัวลานผัวเล่นวัวลาน
ฟังข้อเสียของนักกีฬามาเริ่มค่ะ
ฟังนะเกิดจากการบาดเจ็บเนื่องจากการเล่นกีฬาก็เยอะเข้าใจปะ
สมมติผมเป็นนักมวยกลับบ้านมาอีกทีปากเป็นไง
คางโยเลย
คางโยเลยนั่นน่ะเป็นนักมวยก่อน
เขาเป็นคนหนูอย่าเขาเป็นคนหนูอย่าไปฟังมัน
หนูไม่ฟัง
กูเชื่อมึงกู believe มึง
แล้วเป็นการแข่งขันสูงไหม
การแข่งขันสูงแล้วอีดอกกว่าจะเป็นแบบว่าตัวเต็งไปแข่งระดับประเทศถ้าสมมติปึ้งบาดเจ็บยังไงต่อทำไมกินทำกายภาพบำบัดอีดอกร่างกายหน้าเรายังต้องบำบัดเลย
มันมีอายุเวลาจำกัดในการเป็นนักกีฬาบางทีแบบในเส้นทางของการทำงานสายอาชีพนี้มันมีเรื่องสภาพร่างกายที่มันแบบเอ้ยถ้ามันเสื่อมปุ๊บมันก็ไม่สามารถไปต่อได้ความมั่นคงในชีวิตบางทีมันก็น่ากลัวเหมือนกัน
แล้วเวลาเขาเล่นกีฬากลับมาเสร็จอัพซี่เป็นไงอัพซี่มา
กลิ่นเหี้ยสุดๆเลยวันนี้เคย
อัพปูจองมากลีนตูนก็คือแบบโอ้โหนึกว่ากลิ่นอ้วก
แล้วมีครีมมี่อะไรมา
สุดๆขี้เปียกถอกออกมาหัวขาวหมดเลย
กลับบ้านมานี่กูลวกสักเป็น
โทษนะทำไมเขาพูดเหมือนบ้านพวกผมไม่มีน้ำอาบกันวะ
ฟังนะนักกีฬาเปิดมายังไงก็อย่างน้อยๆอะเกลือนเกลือน
รถ
แล้วเวลาเรารูดเราทำความสะอาดเขาทำไง
ปึ๊บปึ๊บโป๊ะพอเดลิงเสร็จปุ๊บนี้ไอซิ่งเลย เสิร์ฟ
มาพร้อมนะโต้ไฟแลบพร้อมแล้วไปค่ะ
นักกีฬาใช้แต่ความรุนแรงเธอถึงถูก
มันไม่เกี่ยวไงมันคือการออกกำลังกาย
เขาเอาชอบเอาชนะ
ไม่ดูสภาพก่อนว่าแบบหน้าตาของเนี่ยนักดนตรี
สมมติเมียนักดนตรีเชียร์ผัวอยู่ข้างเวทียืนสามคนผัวเล่นดนตรีอยู่
ปึ๊บ
เต้นโยก
ปึ๊บ
แล้วเขาก็หันมามองแบบ
ใช่
ถ้าวงล็อกอะวงล็อกอะวงล็อก
เต้นเต้นปึ๊บปึ๊บ
ฮิปฮอปฮิปฮอปฮิปฮอป
โยโย่ปึ๊บ
อ่ะแล้วฝั่งเนี้ยอ่ะผัวเป็นนักกีฬา
จับศอกจับศอกจับศอก
จับโลด
เอาไปแม่
จับรถ
เอาไป
ฮัลละ
เห็นไหม
มันใส่สุดฟิวมันไปเลย
แกเขาบอกว่าฝั่งของพวกเธอมีครีมมี่ออกมากลิ่นอับคุณแก้ไง
อ่ะมึงล้างสิอีสัตว์
เขามี
นักดนตรีบางทีร้องเพลง3 คืนติดเลย
ไม่กลับบ้านมากินเหงื่อก็ติดโอ้โห
โอ้นักดนตรีเนี่ยกินเหงื่อกินเหล้าบางเผลอๆมีกินผู้หญิงจากร้านติดมาด้วยค่ะ
กินบุหรี่
กิน
ไม่เราสวยขนาดนี้เขาจะไปกินขนาดไหนคะ
คนสวยไม่ได้มีคนเดียวในโลก
นักดนตรีเขาไปทำงานต่างประเทศนู่นนี่นั่นต่างจังหวัดเราเป็นผู้จัดการเขาได้
กูไปเต้นลีดค่ะกูขอเขาเลย
เอามาเต้นลีดยังไง
เต้นคู่เลย
ยาย
มีขายหอยอีหนุ่มเต้นไปเชียร์
ยายมอยยายมอย
ขาย
ฟังนะเหมือนเห็นอาถั่วและแวบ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 
ทุกอาชีพมีความเสี่ยงและทุกอาชีพมีการที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกันนักดนตรีก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกคน
เข้าใจเลยนักกีฬามันเสี่ยงซึ่งหน้า
นักดนตรีเคยเห็นไหมทำงานหมอลำ
หน้าหลับในกินเหล้าเพราะว่าไม่กินก็ไม่ได้เพราะอ้าวคนพันแบงค์ร้อยแบงค์
เขามีคนขับรถทุกอย่างก็ต้องเตรียมพร้อมให้
มีรถตู้
ดอกนักดนตรีเขาไม่ได้เป็นเล่นคนเดียวเขาเล่นเป็นวง
คนขับหลับในตายทั้งวง
เรานักกีฬาก็ขับหลับในได้
คนจะตายอะอยู่บนเวทีอะไม่ไฟช็อตก็ตายได้ค่ะ
ถ้าผวงเป็นนักบอลหยอกเตะฝนตกฟ้าผ่าค่ะตายค่ะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
เป็นนักร้องร้องอยู่ข้างล่างตีกันยิงขึ้นมา
ยิงขึ้นมานั่นแหละที่จะพูดว่าโดนลูกหลง
นี่ของเขาเวลาง้อกันเขายังมีบทเพลงบทอะไรของพวกมึงง้อกันยังไง
เอาเขาไม่ร้องแต่ร้องกูไม่ใช่นักร้องกูเป็นนักกีฬา
อ้าวแล้วเวลามึงง้อกันง้อไงของเขายังมีความสมูทตี้อะไรของเขา
พาไปเล่นเบตอง
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้มีดอกไม้จันทร์มั้งอีสัตว์ดอกไม้จริงซื้อง้อแฟนอะ
ให้มึงไง
ให้พวงหลีด
ไม่แล้วเป็นพวงหลีดผ้าห่มด้วยผ้าห่มด้วย
วันนี้ก็พัดลม
เถียงกันไม่ได้นะคะแต่ผู้เชี่ยวชาญนะคะเขาเป็นคนบอกเราดีกว่านะคะว่านักดนตรีหรือนักกีฬาอันไหนมันดีกว่ากันค่ะไปค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อกันกันปรีชาวุฒิคุณนะครับหรือว่ากันกันวันเกยตื้นครับข้อดีข้อเสียของนักดนตรีข้อดีก็คืออาจจะทำให้เราพูดเก่งขึ้นเพราะว่าเราจำเป็นต้อง entertain ลูกค้าได้เจอคนเยอะก็เลยจะเข้าใจว่าความเป็นไปของสังคมในประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นยังไงแล้วเรามาปรับใช้ได้ดีครับส่วนข้อเสียก็จะเป็นว่าเราอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีเพราะว่าเรานอนดึกพอนอนดึกผลพวงคือเราทำงานดึกเราก็กินดึกพอกินดึกปุ๊บ loop ชีวิตเราเปลี่ยนแต่ว่า loop ชีวิตเราส่วนใหญ่จะอิงกับแสงแดดอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยเจอแสงแดดเราจะไม่แข็งแรงข้อดีข้อเสียของนักกีฬาข้อดีเลยคือเขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับดูแบบเห็นมาแต่ไกลเลยโอ้ยคนนี้นักกีฬาแน่นอนบางคนเป็นนักกล้ามเดินมากล้ามอย่างใหญ่ดูแบบน่าเกรงขามบุคลิกดีอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนข้อเสียนั่นก็คือถ้าเกิดเขาซ้อมกีฬาเสร็จนักกีฬาอาจจะมีการซ้อมเช้าซ้อมเย็นพอซ้อมเช้ามาปุ๊บหน้าตาเขาอาจจะบูดเบี้ยวเพราะเขาเหนื่อยแต่จริงๆเขาอาจจะมีความสุขอยู่ก็ได้ครับแต่ว่าเขาเหนื่อยตอนนั้นเองอาจจะไม่ค่อยมีเวลามากุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้แต่ว่าข้อเสียมากกว่านั้นครับก็คือเขาอาจจะไม่มีเวลาเที่ยวกลางคืนกับคุณเลยก็ได้เพราะว่าการเป็นนักกีฬาเนี่ยมันจำเป็นต้องนอนเร็วพักผ่อนเพื่อสุขภาพแล้วก็การฟื้นฟูร่างกายที่สึกหรอครับอาจจะไม่มีเวลากลางคืนเที่ยวกันเลยก็ได้ครับผมถ้าให้เลือกว่าชอบอันไหนมากกว่าผมเลือกดนตรีดีกว่าเพราะว่ามันค่อนข้างจะทำมาหากินได้มากกว่ากีฬากีฬาคือเหมือนมีตำแหน่งว่างให้คุณแค่ที่เดียว2ที่เท่านั้นเองครับแต่ดนตรีมันเปิดได้มากกว่าเหมือนว่ามันมีแนวเพลงเยอะกว่าเราสามารถไปอยู่ตำแหน่งที่เหมาะกับเรามากกว่าอะไรเงี้ยครับอย่างกีฬาเราไม่สามารถมาเปลี่ยนแนวกีฬาที่เราเล่นเหมือนแนวเพลงก็ได้สมมติเราเล่นเพลงป๊อปเอ้ยไม่ work เราลองไปร็อกดีไหมอะไรเงี้ยแต่กีฬาไม่ได้ว่ายน้ำอยู่ดีจะไปเตะบอลมันคนละกลุ่มกล้ามเนื้อกันอะไรเงี้ยครับเปลี่ยนยากสิ่งที่อยากจะฝากถึงนักกีฬาและนักดนตรีนะครับนักกีฬาและนักดนตรีมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือต้องบรรลุเป้าหมายตามที่ทุกท่านหวังไว้นะครับเช่น นักกีฬาเนี่ยอยากบรรลุเป้าหมายในการเป็นแชมป์ประเทศเนี่ยเราก็จำเป็นต้องฝึกซ้อมครับใช้ร่างกายในการบรรลุเป้าหมาย แต่นักดนตรีเนี่ยอาจจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การทุ่มเทในการฝึกซ้อม แล้วก็อารมณ์ในการเล่นสื่อสารมันออกมาในการบรรลุเป้าหมายครับผมสิ่งที่อยากจะฝากถึงนักกีฬาและนักดนตรีครับก็คืออย่าทิ้งความฝันครับเรามีความฝันทั้งทีครับทำมันให้เต็มที่อย่าไปละทิ้งมันทั้งสองสายงานเลยครับ สู้ๆครับ
ขอบคุณคุณกันกันนะคะวานเกยตื้นนะคะ เพลงร้องว่า
รักก็คือรัก
ลงก็คือลง
หลงแล้วหลงแล้วแหละเริ่มหลงแล้วหลงคีย์อันนี้
หลง
พวกมึงอะทำให้กูเสียความมั่นใจ
ยายกันกันบอกนะคะว่าคือเป็นนักกีฬามันก็ต้องใช้เวลาเนาะเพราะว่ามันต้องอาจจะต้องซ้อมตั้งแต่ตอนเด็กเนาะแล้วก็ตำแหน่งใด ๆ ที่สำคัญมันก็มีตำแหน่งเดียว
แต่จริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นมีแฟนเป็นนักกีฬาหรือมีแฟนเป็นนักดนตรีคือขอให้มีเถอะ
เก็บกดอะไรปะ
ก็นิดนึง
จริงๆจะเป็นนักกีฬานักดนตรีก็ถ้ารักกันมันก็ข้ามผ่านไปได้แหละเนาะทั้งหมดทั้งมวล
รักก็คือรัก
ลงลงลงก็คือลง
มึงก็หลง
มันก็หลงขึ้นเหนือ
สองคนนี้เป็นไงบ้างพอมาแล้วสนุกไหม
สนุกสนานครับ
ฝากผลงานสุดท้ายสองคนมีอะไรฝากอีกไหม
นี่แหละช่อง YouTube ของเราสองคนครับ 3D Channel ครับ มีรายการ D Talk แล้วก็มีรายการปากแซบผมมีค่ายเพลงครับ Little Entertainment ฝากน้องๆด้วยครับ
อ่ะคุณแป้งนวลพันธ์มีฝากอะไรฝากไหมคะ
The World The Movement The New แช่แต่แช่แต่
อ่ะของหนูมีไหมคำแบบฝากทิ้งท้าย
นิสัยไม่ดีปากไปวัน
ฝั่งเนื้ออีเป้ยมีไหม
ๆไม่ร้องแล้วนะโมเพลงอะพอแล้ว
อันเนี้ยมันมั่นใจเมื่อกี้มันบอกแล้วแต่มันบอกว่ามันอันเนี้ยมันมั่นใจมากกว่าอ่ะมึงสอนมันก่อน
วอร์ม
แต่ สวด
หายใจหายใจหายใจฟืบหายใจเข้า
มึงอย่าขำจีสัตว์มึงอย่าขำจีสัตว์
ตั้งใจ
แต่ สวด
เจียวเจียวมึงอ่ะร้องได้นี่
เจียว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 เกินปะ
ไม่เกิน
ไม่เกินหรอ
ครบแล้ว
เอาวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สนุกสนานกันนะคะโต้วาเทยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ดูคลิประหว่างกับใครสำหรับวันนี้ขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ